สวัสดีครับ วันนี้เรามาไลฟ์กันเรื่อง แนวทางในการหาเงิน เพื่อพัฒนาประเทศครับ โดยเน้นเรื่องเกี่ยวกับภาษี ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างครับ ทุกวันนี้เรามีการเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง แต่มันแทบจะเก็บอะไรไม่ค่อยได้หรอกครับ เก็บได้น้อย แต่จริงๆแล้วนี่เป็นแหล่งรายได้สำคัญเลยนะครับ ที่ จะนำมาพัฒนาประเทศชาติของเราครับ ดังนั้นวันนี้เรามาคุยกันในเรื่องนี้ เห็นรัฐบาล ที่พรรคก้าวไกลอาจจะได้มีโอกาสตั้งรัฐบาลเนี่ยครับ พูดถึงเรื่องการหาเงินเข้ารัฐบาลเข้าหลวงเอามาพัฒนาประเทศ ผมก็เลยอยากจะเสนอเรื่องเกี่ยวกับภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ถ้าท่านใดฟังอยู่แล้วก็เป็น แฟนคลับของทาง พรรค ก้าวไกลเนี่ยครับหรือพรรคเพื่อไทยหรือพรรคใดก็ตามแม้แต่ต่อไปอาจจะเป็นพรรคลุงตู่จะมา ต่ออยู่ต่อหรือไม่ก็ตามเนี่ยครับอยากจะเสนอเรื่องเกี่ยวกับ การ เก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างครับ ผมมีความรู้ทางด้านนี้นะครับ ศึกษามาเยอะ แล้วก็เคยพา ข้าราชการไปดูงานเรื่องนี้ในหลายประเทศครับ อย่างในสหรัฐอเมริกานี่ก็พาไปดูหลายต่อหลายครั้ง ในแคนาดา ใน มาเลเซีย สิงคโปร์ ประเทศเหล่านี้เนี่ยครับเราก็พาคนไปดูงานกัน นะหรือออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ แต่ว่าสิ่งที่เราดูงานกันมาเนี่ยครับกับสิ่งที่ออกมาในประเทศไทยมันไม่เหมือนกันครับ ถูกบิดเบือนไป เอาอย่างง่ายๆเนี่ยครับ อย่างสมมติถ้าเกิดเรามีที่ดินเปล่าไม่ได้ใช้ประโยชน์ ที่เราไปดูที่ต่างประเทศมาเนี่ยที่ดินเปล่าปล่อยทิ้งไว้ไม่ใช้ประโยชน์เนี่ยนะครับจะต้องเสียภาษีนะครับเสียในอัตราสูง ใครที่ไม่เสียภาษีเนี่ยถือว่าเป็นอาชญากรรมทางเศรษฐกิจก็ว่าได้ นะอย่างเรานึกดูเนี่ยครับเรามีที่ดินอยู่ในใจกลางกรุงเทพ นะมีรถไฟฟ้าวิ่งผ่านมีทางด่วนมีทุกอย่างเลย แต่เราทิ้งไว้เฉยๆไม่ทำอะไร แถมเสแสร้งแกล้งบ้า มาปลูก ต้นไม้บอกว่าทำการเกษตร เลยเสียภาษีน้อยๆอย่างนี้เนี่ยครับเป็นการเปิดช่อง ให้คนรวยๆโกงประเทศชาติ คนที่มันร่างกฎหมายนี้เนี่ยน่าจะเอาไปฆ่า นะหรือว่าลงโทษ เนื่องจาก เป็นการทำให้ผลประโยชน์ของประเทศชาติเสียหายนะครับ คิดดูนะครับถ้าเรามีที่ดินอยู่ใจกลางเมืองเราไม่ใช้ประโยชน์อะไรไม่ยอมขายเพราะภาษีมันไม่ได้มีภาษีอะไรมาเหมือนกับเป็นไฟสุมขอน ให้เราต้องเสียภาษี มันก็เก็บที่ดินไว้เรื่อยให้ลูกหลานของเขาเอง เลยไม่ต้องเสียภาษี แต่เราคิดดูง่ายๆเนี่ยครับสมมติถ้าเรามี ห้องชุด อยู่ในอาคารชุด ยังไงเราก็ต้องเสียค่าส่วนกลาง เราบอกเราไม่ได้ขึ้นลิฟต์เราอยู่ชั้นล่างๆเราเดินขึ้น ก็ต้องเสีย คุณมีสระว่ายน้ำบอกว่าผมไม่เคยว่ายน้ำไม่เสียไม่ได้ทุกคนที่อยู่ในพื้นที่นี้ในโครงการนี้ต้องรับผิดชอบร่วมกัน เช่นเช่นเดียวกันนะครับถ้าเรามี ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ยมาพัฒนาท้องถิ่นเนี่ย เรามีทรัพย์สินอยู่ในพื้นที่นี้ก็ต้องเสีย ภาษีนี้นี่มีประโยชน์มากเลยนะครับในสหรัฐอเมริกาเนี่ยที่ผมพาคนไปดูงานเนี่ย แต่ละเมืองเนี่ยรายได้หลักของเมืองนั้นๆเนี่ยนะครับมาจาก ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง อาจจะประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ ภาษีที่ได้จาก อื่นๆเนี่ยเป็นส่วนน้อย อันนี้ก็เลยทำให้ท้องถิ่นมีเงินมาพัฒนาท้องถิ่นได้มาก เราคงเคยเห็นใช่ไหมครับใน ต่างจังหวัดถนนเป็นหลุมเป็นบ่อเต็มไปหมดเลยเด็กนักเรียนขับรถไปนั่งขี่สองล้อไปหรืออะไรต่างๆก็ลำบากเดินเหินก็ลำบาก ไม่ได้มีการซ่อมแซม เพราะว่าท้องถิ่นไม่ค่อยมีเงินครับ แต่ถ้าเราเก็บภาษีในท้องถิ่น ได้เพียงพอแล้วนำมาพัฒนาท้องถิ่นมันก็แก้ปัญหาได้ง่ายทันทันใจรวดเร็ว หรือในกรุงเทพเราเนี่ยเราคงเคยเห็นนะครับ มอเตอร์ไซค์ขี่ไปบนฟุตบาท ชนชาวบ้านชนคนชนข้าวของบ้างแรงต่าง ผิดระเบียบมากมาย ไม่มีคนทำอะไร ตำรวจสมัยก่อนมีเหมือนกันเดี๋ยวนี้ไปไหนหมดก็ไม่รู้ เนะตามตลาดหรือพื้นที่ต่างๆ เนะในเวลาที่เขาห้ามจอดรถก็ไปจอดรถ ทำให้สมมติถ้าเกิดว่าถนน สี่เลนเนี่ยข้างละสองเลนเนี่ยหายไปแล้วข้างละเลนเหลือสองเลนวิ่งไปวิ่งมา การจราจรก็ติดขัด ถ้าเรามี การเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเราอาจจะจ้างนะครับ อาสาสมัครมาเดินลาดตระเวนเลยใครทำผิดกฎหมายใครขี่รถบนทางฟุตบาทบนฟุตบาท ต้องถูกจับ ไปปรับ หรือเดินลาดตระเวนไปอาชญากรรมก็จะลดน้อยลง การฆ่ากันตายหรือว่าเรื่องการชิงทรัพย์อะไรต่างๆก็จะน้อยลงเพราะเรามีคนคอยตรวจสอบตรวจตรา อยู่ตลอดเวลา นี่คือสิ่งที่เราจะได้ จากการที่เราเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างไม่เปลืองชีวิตและทรัพย์สิน ไม่เปลือง เอ่อ สิ่งอื่นๆที่ควรจะเกิดขึ้นนะครับ นี่คือสิ่งที่ประโยชน์ของการเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง และมันสร้างความเท่าเทียมกันด้วยนะครับ ลดความเหลื่อมล้ำถ้าเรามีที่ดินอยู่ใจกลางเมืองนะครับราคาแพงก็ต้องเสียภาษี เราจะอ้างอิงไม่เสียภาษีคงไม่ได้ อย่างเช่นมอเตอร์ไซค์รับจ้างคันหนึ่งเนี่ยครับเก่าๆน่ะสัก ห้าหมื่น บาท ปีหนึ่งก็ต้องเสียภาษีรวมๆแล้วค่าประกันอะไรต่างๆอาจจะสักห้าร้อย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นสมมติว่าเราเก็บภาษีที่เรียกสิ่งปลูกสร้างได้เพียงพอเนี่ยครับเราก็เอามาพัฒนาท้องถิ่นได้ อย่างพอเพียง ส่วนถ้าบ้านหลังหนึ่งเฉลี่ยในกรุงเทพเนี่ยครับราคาสี่ล้านบาท ถ้าเราเก็บ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ สี่หมื่น บาทต่อปี สี่หมื่น บาทต่อปีเดือนหนึ่งก็ประมาณสัก สามพัน บาท สามพัน กว่าบาทนี้เนี่ยครับอาจจะบอกว่าโอ้โหมันเยอะไปนะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอเค อย่างนี้เลยกันเก็บครับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แทนที่จะเป็นสามร้อยหกสิบ บาทเนี่ยก็แทนที่จะเป็น สามพันหกร้อย บาทต่อเดือนเนี่ยก็เป็น สามร้อยหกสิบ บาทต่อเดือน ถูกกว่าค่าจัดเก็บขยะซะอีกนะ เราจะได้เอาเงินส่วนนี้มาพัฒนาท้องถิ่น ท้องถิ่นก็จะเจริญ โรงเรียนประจำท้องถิ่นทั้งหลายเนี่ยอาจจะมีเงินพอที่จะได้รับการจ้างที่จะไปจ้างครูสอนภาษาเก่งๆเจ้าของภาษามาสอน นะพื้นที่ไหนเจริญเจริญเนี่ยมีโรงเรียนดีๆเนี่ยครับหรือเจริญเจริญเนี่ยก็จะมีคนสนใจไปอยู่ที่นั่นมาก ราคาทรัพย์สินก็เพิ่มขึ้น จริงๆแล้วเนี่ยภาษีที่เรียกสิทธิปลูกสร้างเนี่ย เราถูกหลอกว่ามันไม่ดีมันมีเป็นภาษีที่ยิ่งให้ยิ่งได้ไม่มีอะไรสูญเสียเลย ยิ่งให้ยิ่งได้ ท่านเข้าใจใช่ไหมครับ ส่วนถ้าเราเก็บภาษีปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม นะถ้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หมื่นล้านละหมื่น หรือล้านละพันก็พอต่อปีเนี่ยครับเริ่มเริ่มต้นเนี่ยนะครับเริ่มต้น แต่ปีปีหนึ่งเนี่ยราคาบ้านและที่ดินมันเพิ่มขึ้นตั้ง สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ราคาบ้านและที่ดินเพิ่มขึ้น สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เราจะเก็บภาษีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มัน ไม่มีปัญหาเลย ยิ่งถ้าเกิดว่าเรา เสียภาษีแล้วเงินภาษีเนี่ยไปพัฒนาท้องถิ่น นะท้องถิ่นยิ่งเจริญราคาบ้านและที่ดินอาจจะขึ้นเร็วกว่านี้สิอีก เห็นไหมครับยิ่งให้ยิ่งได้ ภาษีนี้เนี่ยนะครับ และที่สำคัญ ในการเก็บภาษีนี้เนี่ยครับเราต้องเก็บตามราคาซื้อขายจริงนะครับ ราคาประเมินราชการเนี่ยเป็นการหลอกลวงประชาชนครับ หลอกลวงประชาชนตรงที่ว่า มันเป็นราคาที่ต่ำกว่าความเป็นจริง เพื่อเอื้อให้พวกที่มีรายได้สูงๆเนี่ยเสียภาษีน้อยๆอย่างเช่นราคาที่ดินแถวเพลินจิตชิดลมแถวนั้นเนี่ยครับ ผมประเมินไว้ตารางวาละสามล้านห้า ตามราคาประเมินตลาดถ้าซื้อขายกันนะครับมีบางคนซื้อกันสามล้านเก้าก็มีแต่มันอาจจะเกินไปผมประเมินไว้สามล้านห้า แต่ทางราชการ ประเมินล้านเดียว ล้านหนึ่งนี่เฉพาะตึกแถวนะ ถ้าเป็นที่ดินที่แบบว่าจริงๆควรจะแพงกว่านั้นอ่ะ อย่างเช่น เกสรพลาซ่า ไฮแอทเอราวัณ ธนาคารกรุงศรีอยุธยาสำนักงานใหญ่ เซ็นทรัล ชิดลม พวกนี้ตารางวาหนึ่งไม่ถึงล้าน และเป็นแบบนี้มาเป็นสิบปีแล้ว เนี่ยเอื้อให้คนที่รวยรวยเนี่ยครับเสียภาษีน้อยลง ดังนั้นต่อไปเราต้องเลิกการประเมินตามราคาประเมินราชการ และราคาประเมินราชการจะต้องใกล้เคียงกับราคาตลาด และถ้าเราอยากให้เสียภาษีน้อยๆเราก็คิดอัตราภาษีน้อยลง นะอย่างเช่นว่าค่าธรรมเนียมในการโอนบ้านที่ดินเนี่ยนะครับเราคิด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราอาจจะคิดเหลือ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ได้คนจะรู้สึกว่าโอ้เราภาระภาระภาษีไม่เยอะ ทุกคนก็จะแจ้งตามราคาจริงเราก็จะมีฐานข้อมูลไว้สำหรับการประเมินค่าทรัพย์สิน เห็นไหมมีผลดีมากมาย แต่เรา พยายามประเมินราคาต่ำกว่าความเป็นจริงเยอะยิ่งในต่างจังหวัดเนี่ยครับราคาประเมินราชการเนี่ยอาจจะแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาตลาด มันไม่สะท้อนเลยเพื่อช่วยคนรวยๆนี่คือวาระซ่อนเร้น เราต้องตีราคา ประเมินทางราชการให้เท่ากับราคาตลาด แล้วเราอย่าลดอัตราภาษีก็อีกเรื่องหนึ่ง ยิ่งถ้าเป็นทรัพย์สินที่แพงๆเนี่ยครับนะทางราชการจ้างบริษัทประเมินไปประเมินให้สักสองเจ้าสามเจ้าจะได้ช่วยกันดูต่างมุม หรือทางราชการอาจจะส่งผู้ประเมินของทางราชการไปประเมินก็ได้ แต่ต้อง ประเมินตามจริงนะไม่ใช่ประเมินแบบซูเอีย มันก็จะทำให้ เราสามารถจัดเก็บภาษีอย่างเป็นธรรม ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ยมันลดความเหลื่อมล้ำในแง่ที่ว่า ใครมีทรัพย์สินมากราคาแพงก็ต้องจ่ายภาษีแพงกว่า อาจจะเสีย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่ากันหรือ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่ากันแต่ว่า จะดีกว่า นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเราเสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ย เราเสียไปแล้วเนี่ยนะครับนะ เราก็สามารถที่จะได้คืนอย่างที่บอกเนี่ย ราคาเพิ่มขึ้นมันมากกว่ามูลค่าที่มากกว่าภาษีที่เสีย ดังนั้นไม่ต้องห่วง นะครับมีประโยชน์หลายสถานแต่เราถูกบิดเบือนให้คนรู้สึกว่าโอ้การเสียภาษีนี่เป็นสิ่งที่ไม่ดี นะครับเราต้องพยายามหลบเลี่ยงภาษีให้สุดชีวิต และทางหนึ่งในการหลบเลี่ยงภาษีคืออะไรรู้ไหมครับ ก็คือการ เสแสร้งแกล้งบ้ามาปลูกต้นมงต้นไม้อยู่กลางหมู่ชุมชนในกลางใจกลางเมืองอะไรทำนองนี้เนี่ยครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการเรื่องเรื่องเลี่ยงภาษีเท่านั้นเอง ถือเป็นเรื่องน่าละอาย เราต้องเก็บภาษีที่ดินว่างเปล่าอย่างนี้คุณจะแกล้งปลูกอะไรไม่รู้แต่ว่าคุณ เอ่อเราถือว่าเป็นที่ดินว่างเปล่าคุณจะเสแสร้งแกล้งบ้าเลิกได้แล้วมาตรการอันนี้เนี่ยนะครับแกล้งบ้าเนี่ยเลิกได้แล้ว นะที่ดินคุณอยู่ในใจกลางเมืองตารางวาละสามล้าน ไร่ละ หนึ่งพันสองร้อยล้าน คุณต้องเสียภาษี ถือว่าเป็นที่ดินเปล่าคุณต้องมาพัฒนาถ้าคุณไม่พัฒนาคุณต้องขายไป นะคุณจะไปแบบว่าเก็บไว้โดยที่ไม่เสียภาษีไม่ได้น่าละอาย เช่น ที่ดินตารางวาละสามล้านเนี่ย เราต้องเก็บภาษีล้านละสมมติ สามเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อกระตุ้นให้เขามาพัฒนาเนี่ย เราก็อาจจะเก็บภาษี ล้านละประมาณ เก้าหมื่น สามล้านก็ สองแสนเจ็ดหมื่น ต่อตารางวา เพราะมันตั้งสามล้านกว่าบาทใช่ไหมครับ นะดังนั้นเราจะเก็บภาษีให้เยอะๆเพื่อว่าเขาจะได้ พยายามที่จะมาพัฒนาที่ดิน ถ้าพัฒนาที่ดินเนี่ยมีมีอุปทานที่ดินที่เยอะขึ้นเนี่ยนะครับท่านเชื่อไหมในใจกลางเมืองเนี่ยที่มีอุปทานถ้ามีอุปทานที่ดินเยอะขึ้นไม่ได้เก็บต้นเก็บไว้เนี่ยนะครับบางคนเก็บไว้กระทั่งว่า ต้นไม้เนี่ยกลายเป็นป่าเลยนะพื้นดินผืนนั้นกลายเป็นป่ามีต้นไม้ต้นใหญ่ๆเต็มไปหมดเลย อย่างนี้ถือว่าเป็นการบิดเบือน แต่ถ้าเกิดว่าต้นไม้เหล่านี้เนี่ยครับนะเราไม่ถือว่ามันเป็นการเกษตรนะเราต้องเอามาพัฒนา ในทำนองนี้เนี่ยเราจะต้อง พัฒนาออกมาเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ที่ดินในใจกลางเมืองเนี่ยมีโอกาสที่จะ ขายได้ในราคาที่ไม่แพงจนเกินไป นักพัฒนาที่ดินก็จะซื้อที่ดินในราคาไม่แพงนักเพราะว่ามีไฟลนก้นให้พัฒนาที่ดิน จะปล่อยไว้เปล่าๆเปล่าๆไม่ได้ ถ้าราคาที่ดินไม่ขึ้นเวอร์เกินไปเนี่ยนะครับประชาชนก็สามารถที่จะซื้อบ้านในราคาที่ถูกลง เช่นแต่เดิมราคาที่ดินตารางวาหนึ่งแพงมากเนี่ยอันนี้ถ้ามีอุป supply ที่ดินเยอะๆเนี่ยราคาที่ดินก็ไม่ขึ้นรวดเร็วพุดพลาดเกิดจนเกินไป ในใจกลางเมืองเนี่ยครับบางทีขึ้นเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี มันสูงเกินไปมันมากเกินไป อันนี้ก็จะทำให้ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะมีบ้านอยู่ในเมืองมากขึ้น การที่มีบ้านอยู่ในเมืองนี่ดีนะครับ ดีตรงไหนนะครับ ดีตรงที่ว่า เราไม่ต้องสร้างไฟฟ้ารถไฟฟ้าประปาทางด่วนนะ เราไม่ต้องสร้างออกไปนอกเมือง การที่เราต้องสร้างออกไปนอกเมืองเนี่ยมันเป็นการสร้างภาระให้กับรัฐบาล ให้กับกทม เราต้องสร้าง ให้คนเนี่ยอยู่ในใจกลางเมืองเนี่ยนะครับอยู่อย่างหนาแน่นแต่ไม่แออัด อยู่อย่างหนาแน่นแต่ไม่แออัด นี่คือเรื่องสำคัญที่เราควรจะพัฒนาเมืองในลักษณะนี้และเราก็จะได้มีเงิน มาพัฒนาท้องถิ่น การที่เรามีระบบภาษีที่ได้สิ่งปลูกสร้างที่ดีเนี่ยครับแล้วเก็บภาษีมาใช้ในท้องถิ่นเนี่ยครับไม่ต้องส่งเข้าหลวงเนี่ยไม่ต้องส่งเข้าส่วนกลางเนี่ยครับมันแก้ปัญหาการคอร์รัปชันด้วย ทำให้ไม่ต้องส่งเข้าส่วนกลางใช่ไหมครับ แน่นอน อาจจะมีบ้างนะที่มีการโกงกันอย่างเช่นทุกวันนี้ภาษีที่ได้สิ่งปลูกสร้างเนี่ยท้องถิ่นทั้งหลายเนี่ย เก็บได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะข้อยกเว้นมันเยอะเหลือเกิน รัฐบาลส่วนกลางก็ต้องส่งเงินมาในท้องถิ่น เงินที่ส่งส่งไปจากส่วนกลางเนี่ยมันไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเงินของเราเองทั้งที่จริงๆมันน่าจะเป็นเงินของเรานะ มันเก็บผ่านภาษีแวตภาษีแวตเนี่ยนะครับภาษีมูลค่าเพิ่ม ดังนั้นถ้าเงินจากส่วนกลางส่งมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เงินในท้องถิ่นเก็บแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ชาวบ้าน ถ้า ภาษีอันนี้เนี่ยถูกโกงไปบ้างเนี่ยชาวบ้านก็อาจจะไม่รู้สึกอะไรเพราะไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นเจ้าของ แต่ถ้าเราเก็บภาษีในท้องถิ่นและใช้ในท้องถิ่นเป็นหลัก ถ้าขืนมีใครโกง นะนายกเทศมนตรีหรืออะไรต่างๆโกงเนี่ยนะครับ ชาวบ้านคงไม่ยอมเพราะว่าเขารู้สึกว่าโกงเงินของฉันนี่นา ใช่ไหมครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้การทุจริตคอร์รัปชันก็น้อยลง อาจจะมีบ้างนะบางกรณีอาจจะมีนายกเทศมนตรียิงชาวบ้านตายไปก็ได้ที่มาแฉว่าเขาโกงอะไรเงี้ยนะครับแต่นั่นคงจะแค่ครั้งคราวรายสองราย แต่เราจะทำให้ระบบต่างๆโปร่งใสมากขึ้นการโกงก็จะลดน้อยลงถ้าเรามีการจัดเก็บภาษีที่เหลือสิ่งปลูกสร้าง อีกอย่างหนึ่ง การเก็บภาษีที่และสิ่งปลูกสร้างนี้เนี่ยครับจะทำให้เกิดประชาธิปไตย เกิดได้ไง ทุกวันนี้เนี่ยส่วนกลางส่งเงินจากส่วน ส่งเงินไปส่วนภูมิภาคไอ้ส่วนท้องถิ่นเนี่ยครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นส่วนกลางหรือรัฐบาลกลางเนี่ย ชอบท้องถิ่นไหนก็จะส่งไปเยอะหน่อย ชอบไม่ชอบท้องถิ่นไหนอาจจะส่งไปน้อยหน่อย ทำให้ท้องถิ่นเนี่ยถูกส่วนกลางครอบงำ จะโกงการเลือกตั้งก็ง่าย จะทำอะไรก็จะง่าย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ดังนั้นถ้าเรามีการจัดเก็บภาษีที่ได้สิ่งปลูกสร้างและใช้ในท้องถิ่นเป็นหลักนะส่วนกลางอาจจะส่งมาด้วยแต่ว่าไม่ได้เป็นหลักเนี่ยนะครับส่วนกลางก็จะไม่ได้ครอบงำ ส่วนท้องถิ่น ก็คือพวก เทศบาลอบตทั้งหลายเนี่ยนะครับ กรณีอย่างนี้ ประชาธิปไตยก็จะเบ่งบานเพราะไม่ถูกส่วนกลางครอบงำ นั่นเองครับ เห็นไหมครับภาษีที่ได้สิ่งปลูกสร้างเนี่ยให้ประโยชน์หลายสถาน เป็นการปฏิวัติสังคมอย่างหนึ่งด้วยระบบภาษี ก็คือภาษีจากการ เก็บภาษีที่ได้สิ่งปลูกสร้างเนี่ยเอามาพัฒนาท้องถิ่น มีบางคนอาจจะมีข้ออ้างนะครับบอกโอ้ฉันมีที่ดินอยู่ ร้อยตารางวาตารางวาหนึ่ง ล้านหนึ่งรวมแล้วหนึ่งร้อยล้านต้องเสียภาษีโอ้ไม่มีเงินเสียภาษีฉันเป็นข้าราชการเกษียณนะบ้านหลังนี้จากคุณปู่ก็สร้างสร้างมาตั้งแต่สมัยเดิมแล้ว นะฉันครอบครองต่อมาเป็นมรดกร้อยล้าน นะตอนนี้เกษียณแล้วเงิน เดือนเดือนหนึ่งอาจจะได้เงินค่าเกษียณ นะห้าหมื่นบาทมาไว้เลี้ยงชีพ <laughs> แล้วจะเอาเงินที่ไหนไปเสียภาษีอ่าบางคนอาจจะบอกว่าอย่างนั้นอันนี้เป็นข้ออ้างที่ดราม่าดราม่ามากดราม่ายังไง คุณบอกคุณไม่มีเงินเสียภาษีแต่คุณมีทรัพย์ตั้งร้อยล้าน คุณมีทรัพย์สินต้องเป็นร้อยล้าน ถ้าคุณไม่มีปัญญาเสียภาษีก็ต้องไปขายสิ เอาไปขาย นะร้อยล้านเนี่ยจะเก็บมาเสีย ขายเสร็จแล้วร้อยล้านอยากจะได้เสียภาษีสักจำนวนหนึ่งอาจจะเหลือสักเจ็ดสิบล้านสมมตินะเจ็ดแปดสิบล้านเนี่ย เจ็ดแปดสิบล้านนี่คุณเอาไปซื้อคอนโดเล็กๆอยู่หน่อย หรือซื้อ รถหรูๆขี่ก็ยังได้อยู่ได้ชั่วชีวิต อาจจะจ้างพยาบาลสวยๆสองคน มาคอยมาคอยพลิกร่างของคุณเนี่ยนะเพื่อไม่ให้เกิดแผลกดทับสมมตินะ ก็ยังทำได้ คุณจะมาอ้างไม่มีเงินไม่ได้ นะอันนี้เป็นข้ออ้างที่อ้างส่งเดช เราจะอ้างไม่มีเงินทั้งที่เรามีทรัพย์สินเป็นร้อยล้านเนี่ย หน้าด้านมาก ไม่สมควรที่จะอ้างสิ่งเหล่านี้ ไม่มีเงินก็ต้องเสียภาษีโดยเอาที่ดินไปขายเนี่ยแหละครับ เราจะบอกว่าเออเราจะเก็บไว้โดยที่ไม่ต้องเสียภาษีไม่ได้ และถ้าเกิดคนไม่เสียภาษีเนี่ยครับ เราจะให้เวลาสามปีห้าปีอะไรก็ว่าไป ถ้าไม่เสียภาษีรัฐบาลจะไปยึดมา ไม่ได้ยึดมาเข้าตรงนะยึดมาขายต่อ ขายได้เงินเท่าไหร่เนี่ยนะครับเอาไปฝากแบงค์ไว้เจ้าของมาแล้วก็รับไปได้เลยแล้วหักส่วนที่เป็นภาษีออกมาก่อน ที่ดินตรงนั้นจะได้ไปพัฒนาอะไรต่างๆได้ เห็นไหมระบบนี้ก็จะช่วยให้เกิดความเป็นธรรมในสังคมไม่ใช่มานั่งคาอยู่อย่างนั้นเก็บที่ดินไว้ลูกหลานทิ้งไว้เปล่าๆปริบลี่นี่เป็นอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ ที่ควรได้รับการแก้ไข นะก็เลยขออนุญาตฝากรัฐบาล ที่จะมาถึงนะไม่ว่ารัฐบาลใดก็ตามเนี่ยครับช่วยกันคิดเรื่องเกี่ยวกับภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง เราสามารถที่จะจัดเก็บแล้วก็สร้างรายได้เพิ่มรายได้ให้กับ ท้องถิ่นให้กับรัฐบาลได้เป็นอย่างมาก นะแทนที่รัฐบาลจะส่งเงินเข้าไปในส่วนกลางครอบงำส่วนกลางเยอะๆเนี่ยเราจะเอาเงินไปพัฒนาประเทศทางด้านอื่น ประเทศและประชาชนก็จะมีความสุขมากขึ้นนั่นเอง ถ้ามีโอกาสนะเชิญไปนั่งคุยกันได้นะครับยินดีให้ความรู้ฟรี เพราะว่าผมเคยเป็นที่ปรึกษากระทรวงการคลังหลายต่อหลายประเทศ เป็นที่ปรึกษาขององค์การสหประชาชาติหลายหน่วยงานในเรื่องเกี่ยวกับที่ดินอสังหาริมทรัพย์เหล่านี้ อย่าปล่อยให้พวกที่มีผลประโยชน์ทับซ้อนเนี่ย นั่งตามจิ้มปันเจอเป็นพวกบิ๊กบิ๊กในสมาคมอะไรก็ไม่รู้พวกนั้นเนี่ยนะครับ มาส่งเสียงดัง ทั้งทั้งที่เป็นคนส่วนน้อย ต้องฟังเสียงที่เป็น ที่มุ่งเน้นประโยชน์ของประชาชนมากกว่านะครับ นะครับวันนี้ขอขออนุญาตไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะครับไว้ว่างค่อยคุยกันใหม่ อย่างไงก็ขอให้ทุกท่านมีสุขสวัสดิ์ ขอให้ประเทศชาติ ประชาชน และประชาธิปไตยจงเจริญ สวัสดีครับ